LGBTQ+ เกษียณต้องใช้เงินต่างจากชาวสเตรทอย่างไร ฟังแล้วอาจจะช็อกนะครับ คุณคิดว่า LGBTQ+ ต้องใช้เงินเกษียณแตกต่างจากชาวสเตรทไหมครับ จริงๆแล้วผมว่าไม่ว่าคุณจะมีเพศไหน ถ้าไม่อยากลำบากตอนแก่ มาดูกันนะครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับ จากรายงาน LGBTQ+ Money Study ในปี สองพันยี่สิบสาม โดย The Motley Fool พบว่ามีชาว LGBTQ+ เพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่คิดว่าตัวเองออมเงินได้ตามเป้าหมายเกษียณ ส่วนอีกกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่มั่นใจหรือรู้ว่ายังออมไม่พอนี่เป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าหลายคนอาจตกขบวนรถไฟวัยเกษียณแล้วครับ แล้วอะไรที่ทำให้การวางแผนการเงินเพื่อวัยเกษียณของชาว LGBTQ+ ท้าทายกว่าชาวสเตรท ปัจจัยหนึ่งก็คือคน LGBTQ+ มีแนวโน้มที่จะมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพและการดูแลระยะยาวสูงกว่านะครับเนื่องจากอายุขัยที่ยืนยาวเนื่องจากจะค่อนข้างดูแลตัวเองดีมากกว่า นอกจากนี้ครอบครัวของ LGBTQ+ รวมทั้งคนรุ่นใหม่ชาวสเตรทก็อาจจะไม่มีลูกหลานที่จะคอยดูแลยามชรา ซึ่งจะเพิ่มความท้าทายให้กับการวางแผนเกษียณขึ้นไปอีกครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมมีเคล็ดลับเด็ดๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ได้เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายเกษียณที่ชัดเจน คำนวณเงินที่ต้องใช้ แล้วทำแผนการออมและลงทุนระยะยาวให้สอดคล้องกับเป้าหมายนั้น ทริคต่อมาก็คือเลือกแผนประกันสุขภาพและประกันชีวิตที่เหมาะกับความต้องการไลฟ์สไตล์และความเสี่ยงของเรา เผื่อไว้ยามฉุกเฉินจะได้ไม่กระทบแผนเกษียณ สุดท้ายอย่าลืมลงทุนเพื่อสุขภาพทั้งกายและใจของตัวเองด้วย เช่น ตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกาย กินอาหารดีมีประโยชน์ ดูแลสุขภาพใจ เพราะสุขภาพที่แข็งแรงคือกุญแจสำคัญสู่วัยเกษียณที่มีคุณภาพครับ เห็นไหมครับว่าการวางแผนเกษียณของชาว LGBTQ+ มีความท้าทายเฉพาะตัวที่อาจจะแตกต่างจากชาวสเตรท แต่ด้วยการวางแผนที่รัดกุม ปรับใช้เคล็ดลับที่เหมาะสม แล้วก็เริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เราทุกคนก็จะมีสิทธิ์ใช้ชีวิตวัยเกษียณอย่างสุขสบายและมั่นคงได้เช่นกัน อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็แรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ LGBTQ+ มาร่วมวางแผนเกษียณไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ